สวัสดีค่ะ <laughs> เอารถมาจอดที่ลานจอดรถนะคะ กุญแจก็ให้พี่เขาไปแล้วว่าจอดขวางรถคนอื่นเขา เนื่องจากที่จอดก็เต็มนะคะ ก็ตอนนี้น้องสีนวลกับน้องสแลงก็คือจะมาตลาด จะมาซื้อของใช้ของกินที่จำเป็นนะคะ แล้วก็หาอะไรกินกัน ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงวันนี้ 3 วันติดแล้ว 3 วันติดแล้วก็คือยังไม่หยุดเลยนะคะ อุ้ย แลกซื้อข้าวหลาม อันนี้จองกันแล้วเนี่ย ของกินพื้นเมืองเชียงตุงก็คือข้าวหลาม อ๋อ ข้าวหลาม <laughs> ข้าวหลาม ข้าวหลามกะทิกับข้าวหลามอ้อยเนี่ย อยากจะกินข้าวหลามกะทิ เจ้ามันกะไดเนี่ย แม่ค้าไม่อยู่ อ๋อ อันนี้หวานอยู่อะ เจียมไรวะ
เป็นอันนี้ ใส่ก็หวานเลยนะ
ปอเจียมคือกะ
ปอเจียม
มัดหนึ่งกะเหรอ
มัดหนึ่ง 5,000
เอาหนึ่งมัด
เอาลูก
หนึ่งมัด อ๋อ มาเอาเยอะค่ะ หนึ่งมัด 5,000 5,000 เอาน้ำหนัง เอาเตอป่ะ
มีหวานใส่พริกเกลือมา
สิ่งแรกที่เราได้วันนี้ก็คือข้าวหลามกะทินะคะ อ๋อ
ยังหวยน้ำกินนั่น
อ๋อ อันนี้ลูก เขาเรียกลูกเขาควายใช่ไหม ลูกเขาควาย
ใช่ค่ะ
แล้วน้องสนก็จะมาซื้อปลั๊กไฟนะคะ ที่ห้องไม่มีปลั๊กไฟ
นี่แบบนี้ใช่นี่
อ๋อ
อันนี้ดีเลย
อันนี้สายยาวเนาะ โอ้ อันเล็กๆ อีกหนึ่งอย่างเงี้ย
นี่แกพวกเล็ก โอ้ เล็กนั่นมันอยู่ตัวอู้เขาใจค่ะ
ตีว่าเหือ อันเตเสียบตี้ตั้งนอกไอ้ต้อยกับตั้งในห้องจะไหนเนี่ย
อ๋อ พูดถึงตอนนี้ก็ได้เนาะ
อันนี้ก็ได้เนาะ
ก็ใจหม้อข้าวหม้อผักไหน
ไปช็อตอันช็อตฟงนี่จะไหนใส่พัดลมนี่ได้นะ
ได้อยู่นะ
อันนี้อะไรอยู่เนาะ
ก็เสียบหม้อข้าวมันใหม่เนาะ
เออ ใช่ ใช่ เพราะว่าที่ห้องไม่มีแบบปลั๊กไฟอย่างเงี้ย ต้องเสียบจากข้างนอกไป ต้องเอาสายที่มันยาวๆ หน่อยนะคะ ก็สำหรับเสียบเติมโทรศัพท์แล้วก็พัดลมสองอย่างนี้เอง อันนี้ซ้ำคือเหรอพี่
อันนี้ 9,000 อยู่
9,000
อันนี้ 15,000
อันนี้ 15,000 อันนี้ 15,000 อันนี้ 9,000 เนาะ เพราะเสื้อในก็เฮาเอาปกติใจที่เฮิรนก็ได้แหละ ถ้าเราซื้ออันใหญ่เลยแล้วก็เอากลับไปใช้ที่บ้านเราก็ได้ไง
นี่
อันนี้สายมันนี่ต่อกันแก
เออ ต่อกันด้วย อันนี้หลายอยู่
เนาะ
เออ นี่เส้นใหญ่อะ
ยาวอีกหนึ่ง เส้นใหญ่ เอาอันใหญ่ได้ก็ซ้ำกิน เอานี่ก็แล้วกัน ค่ะ แล้วสุดท้ายเราก็คือเอาไอ้อันใหญ่อยู่ดีนะคะ 15,000 แต่พี่เขาลดให้ก็เลยเอา 13,000 เองนะคะ ต่อไปจะมาซื้อ เขาเรียกอะไรอะ กะละมังเหรอ กะละมังอะหรือว่า <laughs> อ่างอะ
อ่าง
<laughs> อ่างกับกะละมังคืออันเดียวกันไหม อ๋อ อันนี้
อันใหญ่อะ
อ๋อ นั่นเนาะ เอาอันนั้นไปถางอันใส่น้ำ
อันใหญ่อะ
เออ อันตั้งใต้อันสีเหลืองนั่นน่ะ
สีเหลืองนั่นนะ
อ๋อ โอ้ ขึ้นต้น สำหรับซักผ้า น้องสวนคือเราต้องซักผ้าด้วยซักมือไง นู่นอันนี้ก็อะไรรู้หนออันสีลำอันนี้ก็อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรตกลงเขาเรียกอะไรกะละมังหรืออ่างซักผ้า <laughs> ซักปอกอิดก็ไหลย่อเอากาเต้ขึ้นก็คิด อันนี้พอไหมเนี่ย ใหญ่หรือเล็ก สำหรับ
เดี๋ยวมันก็ไม่ค่ะ
อ๋อ สำหรับซักประมาณ 2-3 ชุด ได้มั้งอันนี้เกินว่าไป
เอาเฮงค่ะปาก
9,500 9,500นะคะ
เขาอย่างเกาเฮง
อ๋อ
เอาอันเนี้ย
อ๋อเนี่ย ลดให้500นะ 9,000 นี่ทุกคน สินค้าคุณภาพ 55 ได้ปลั๊กไฟแล้วได้กะละมัง <laughs> ซักผ้านะคะสำหรับซักผ้าแล้วก็จะไปหาซื้อ เดี๋ยวก็จะไปซื้อน้ำอ๋อ ยาสีเขียว แล้วก็ซื้อน้ำซื้อของกินไปตุนไว้เล็กๆน้อยๆเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันตอนเช้าก่อนค่ะมื้อเช้ายังไม่ได้กินเลย แน่นอนมาเชียงตุงต้องได้มากินก๋วยเตี๋ยวในตลาดนะคะ ก๋วยเตี๋ยวในตลาดเชียงตุงค่ะ ของอร่อย มันมีอยู่ในตลาดเชียงตุงนะคะ น้องสวยเป็นคนชอบแบบจานชามมากอะเห็นทีไรนี่คือแบบสายตานี่คือต้องมอง จริง มากินร้านนี้กันนะคะมาทีไรก็คือกินร้านคุณป้านะคะ
คนชอบมันอีหวานเถอะ
ร้านประจำนะคะมีลูกชิ้นที่เขาทำสด <laughs> ลูกชิ้นทำสด มาทีไรต้องได้กินนะคะ ดูน้ำเดือดปุดๆน่ากินมาก
ลูกเก๋
เอาแคบหมูด้วยค่ะทุกคน แคบหมูเอาอันไหน นี่นะคะน่ากินมาก นี่จ้า ได้แล้วนะคะเราสั่งเป็นลูกชิ้นพิเศษนะคะ ลูกชิ้นพิเศษไม่ได้เป็นลูกชิ้นที่นำเข้าจากไทยทั้งนั้นนะคะเป็นลูกชิ้นที่ทำสดทุกวันนะคะนี่ใครมาต้องได้กินมาเชียงตุงไม่ได้มากินก๋วยเตี๋ยวแบบนี้มันถือเรียกว่ามาไม่ถึงที่นะคะ ซื้อยาซาร่าอันที่ฟรีสั่งกึ่มหุ่น
30,000แค่นะ
ที่ฟรี30,000
มันมีอยู่นั่นน่ะมีอยู่ซาแค่คนน่ะ
อ๋อ25แคบ ที่พี่ยกอ
30,000
ยกอยาเกก้นล้ำ
สอง
อันนี้
28,000 ไม่สองอันนะ
อ๋อ อ๋อในสองห่อ
สองอัน5 เหเนี่ยนะ
อ๋อ
เนี่ย63,000อีกแค่ไปเลยบา
ก็ไปซื้อซาร่า หนึ่งกับ หนึ่งขวด หนึ่งอะไรหนึ่งกระปุกเหรอ แล้วก็ทิฟฟี่หนึ่งกล่อง ทิฟฟี่นี่คือกินไม่หมดเอากลับบ้านทุกอย่างกินไม่หมดก็เอากลับบ้านแต่ว่าเราต้อง เตรียมไว้ก่อนเนาะเรื่องสุขภาพ ไม่มีใครรู้นะคะ แล้วก็ซื้อยาเนี้ย เอายาก้นลำออกมาอันดิ ยานี้นี่ กินคือแบบดีมากเวลาท้องอืดท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยคือ เนี่ยแนะนำอันนี้นะคะ มันเป็นยาสมุนไพรนะคะ ยาสมุนไพรของไทยใหญ่นะคะ ต้องมีติดบ้านเด้อมีติดถุงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ครบแล้วทุกคน ยังไม่จบไม่สิ้นต้องมาโซนของหวานเมื่อกี้กินของคาวไปละ น้ำอันนั้นเป็นกรีนทีอ๋อก็คือชาเขียวเนาะ พาสาวเรามาช้อปปิ้งอีกแล้วช้อปปิ้งทุกที่จริงๆ ไปแม่สายบอกว่าตังเหลือกลับมาเยอะนะคะจัดให้หมดเลย จัดไปให้หมดเลยจ้าอู้สวยสวยสวยเตอเลย สินค้าในร้านตะมุตะมิสวยดี เมื่อวานนางไปแลกตังกับน้องสีนวลไงใช้ให้หมดเลยหมดเมื่อไหร่ก็กลับบ้านได้ นี่นะ ก็เดี๋ยวเราซื้อของครบแล้วเราก็จะไปที่ บ้านที่จะไปเรียนทำเล็บแล้วนะคะทุกคน อโลแสดงว่าคือนางมันเลี้ยงไว้อ่ะนั่น น่าจะเลี้ยงไว้ตั้งแต่ไหนแต่ใดแล้วเนี่ยเข้ามาก็คือหยิบแบบตัวนั้นเลยน่าจะจ้องไว้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเนี่ย <laughs> น่ารักเนาะแต่ว่าไม่อะเรามันหมดยุคแล้ว <laughs> เรามันหมดยุคแล้วอันนี้คือน้องแต่เลี้ยงเลี้ยงนี่สีเลี้ยงนี่สีงามเจอกัน สวยนะทุกคนดูสิ อย่างกับจะซื้อไปขาย ซื้อไป10หนึ่ง <laughs> อย่างกับจะซื้อไปขายนะคะ เหลือก็เอากลับบ้านอะไรที่เหลือก็เอากลับบ้านซื้อไว้ก่อนขี้เกียจมาซื้อทีละนิดทีละหน่อยนะคะไหนๆก็มาถึงที่แล้ว นี่โรงงานนะคะ โรงงานน้ำอ๋อ 26,000เนาะ <laughs> เจ้าบอกว่า นี่เรียบร้อยไป นี่เลยค่ะทุกคนมาถึงที่ห้องแล้วนะคะ อันนี้คือได้มาปูที่นอนไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว น้องจะเลี้ยง <laughs> นี่ทุกคน อันนี้เรานอนที่บ้านเนาะ อันนี้จะเป็นผ้าที่เอาจากเมืองยางมาทั้งหมดเลยนะคะ มุ้งก็เพิ่งมาซื้อที่เชียงตุงเองนะคะ นี่จ้ะ ของก็ตุนไว้ ของกงของกินอยู่ตรงนี้หมดเลย จะมีตะกงตะกร้าใส่เสื้อผ้า แล้วก็จะมีไม้แขวนเสื้อก็เอามาด้วยนะ เอามาครบทุกอย่าง นี่ค่ะทุกคน นี่ ก็ข้างนอกบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีต้นไม้อะไรเงี้ย ก็จะเป็นบ้านโบราณทั้งหมดเลยนะคะ ที่อยู่ในคุ้มบ้านนี้ นี่สวยมาก อันนี้อยู่ที่ขึ้นไปนี่ก็คือเป็นถนนใหญ่เลย ถนนใหญ่ที่ป่าแดงนะคะ ก็นี่ที่นอนเรานะคะ ที่นอนใหม่เรานะคะ <laughs> เป็นแบบความรู้สึกเหมือนได้ไปนอนที่บ้านคุณย่ากับคุณปู่เลยนะคะ เพราะว่าบ้านมันก็คือบ้านทรงเดียวกัน บ้านโบราณนะคะ ที่นอนก็คือเหมือนกันเป๊ะเลยเดะเลยนะคะ นี่ก็เรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อย วันนี้ก็จะเป็นวันที่น้องสนจะเริ่มเรียนทำเล็บแล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนให้กำลังใจน้องสนด้วยนะคะ ไว้รอดูแล้วกันว่าน้องสนจะมาอยู่เชียงตุงกี่วันเนาะ วันนี้ก็เพิ่งวันที่จะเรียนวันแรก ไม่รู้ว่าจะมีพี่ๆที่มาเรียนด้วยกันกี่คน ทั้งหมดจะแบบอะไรยังไงเงี้ย ก็คือตื่นเต้นนะคะ พูดไม่ถูกเลย โอเค ก็คลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวทุกคนลาไปเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ